วันนี้เราพาทุกคนมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ที่นี่คือบึงสีไฟนะคะ มาปั่นจักรยานกันค่ะ Let's go ดูท้องฟ้านะคะ สวยงามมากๆเลย พระอาทิตย์กำลังจะลับขอบฟ้านะคะ ตรงนู้นก็เป็นน้ำพุนะคะนู้นไปค่ะ น้ำฟับนี่นะคะ ปั่นจักรยานรอบบึง ออกกำลังกายกันนะคะ นู่น สวยไหมคะ ไปค่ะ บรรยากาศริมบึงนะคะ บึงสีไฟกว้างขวางมากๆเลยนะคะ
จะไปนั่นแหละ นั่งนี่แหละ นั่งนี่แหละ
อ้าว นู่น <laughs> เห็นแล้ว
ใคร
เพื่อนพ่อ
เป็นของใคร
<laughs> มากับลูกสาว ลูกสาววันนี้สอบวันสุดท้ายนะคะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ หันหน้ามาหน่อยค่ะ <laughs> หาเร็วๆ หันมาซิดนึง นู่นดูน้ำพุ อันนี้คือข้างหน้าล่ะคะ ข้างหน้าเหรอลูก หันหน้าให้คุณป้าดูหน่อย เอ้ย คุณป้าเห็นหลานสาวไหมคะ
ไม่ไม่ใช่ต้องคน
ตอนกลางคืนนะคะ สวยมากๆเลย ที่นี่ก็น่าจะปิดประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ บึงสีไฟ กว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยนะคะทุกคน
แม่ลุงนั่งนี่เดี๋ยว
นั่งไหนก็นั่งอะลูก ลูกสาวล่า นี่นะคะ เขาก็จะปั่นจักรยานกันนะคะ นี่ นี่ค่ะ ตอนนี้ปั่นไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่มมาก ไปกินหมูกระทะมา ออกมากะ มาแวะบึงสีไฟค่ะพี่น้อง นี่นะคะ อู้ดูพระอาทิตย์กำลังจะรับขอบฟ้านะคะ สวยไหมคะทุกคน สวยงามมากๆเลยจ้า ชอบบรรยากาศแบบนี้มากๆเลยนะคะ กว้างมาก ลูกสาวนะ ปั่นจักรยานรอบนี้ได้เลยนะคะทุกคน แต่คุณแม่บ่ไหวค่ะ นี่เขาจะมีไฟข้างบนนี้ด้วยนะ ตอนกลางคืนจะสวยนะคะ ถ้าเราอยู่ใกล้ๆบึงสีไฟนี่สงสัยมาปั่นจักรยานทุกมือค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆบึงนะคะ เป็นน้ำพุค่ะ ชอบวิวตรงนี้มาก สวยจริงๆ สวยงามที่สุด ไปเบิ่งน้ำใกล้ๆเนาะค่ะพี่น้อง เราครัวน้ำทิพย์พาไปเบิ่งน้ำใกล้ๆนะคะ มีหอดเสียงเขียดเด้อค่ะพี่น้องจ๋า บึงสีไฟ โอ้น้ำเต็มเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ยน้ำปริ่มเลย น้ำเยอะมาก อุ้ยมาไกลๆน้ำน่ากลัวนะคะทุกคน เพราะว่าน้ำปริ่มตรงนี้เลยค่ะ ลึกมากเลยนะเนี่ย โอ้ นี่ น่ากลัวไหมคะ ป๊าดน้ำใสค่ะค่ะพี่น้อง ดู โอ้โห ดูสิ สวยไหมคะทุกคน พระอาทิตย์ไอ้กระทบกับแสงน้ำเอ้ยกับน้ำเนาะค่ะเนาะ โอ้ยสวยจริงๆ สวยงามได้หลายเลยค่ะพี่น้องเอ้ย ดู น้ำใสสุดๆเลย ตัวเล็กๆนั่นคือหอยนะคะป๊าดหอยหลายค่ะค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าหอยหยังเนาะค่ะเนาะโอ้ยเยอะจริงๆเลยนะป๊าดว่าน้ำทิพย์บ่เคยมาไก่น้ำปานนี้จักเทื่อเด้อค่ะบ่เคยย่างลงมาขนาดนี้เลยนะคะ โอ้โห สวยจริงๆอุ้ยบรรยากาศยามมื้อแลง มีกังหันพร้อมนะคะทุกคน สวยมาก สวยที่สุด มีผักบุ้งพร้อมเด้ค่ะพี่น้อง คือสิ่งที่ฉันต้องทำเป็นประจำคือคิดถึงเธอ เฮ้ย ตรงนี้เป็นน้ำนะ โอ้ย สวยไหม อันนี้ก็จะเป็นกังหันนะคะเพื่อนๆโอ้ดูบรรยากาศรอบๆบึง บึงสีไฟ สวยงามสุดๆอืมดูน้ำพุ สวยไหมคะ โอ้โห คลิปนี้ยาวแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ครัวน้ำทิพย์ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้ะ ถ้ามักคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวน้ำทิพย์ Channel ได้เฮ็ดคลิปออกมาให้พี่น้องได้รับชมต่อไปเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะเพื่อนๆ